สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วก็อยู่กับผมกาวินห้ากันอีกรอบนะครับแล้ววันนี้ เราอยู่ในเกมแปลกเกมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกมที่แสนสุดแสนจะ กระจอกนะครับแต่ผมก็เล่นนะครับเพราะว่าผมเป็นคนกระจอกนะครับ ใช่เหรอวะ <laughs> ก็วันนี้นะครับ เเราอยู่ในเกมชื่อว่า Ultraman Legend of Heroes นะครับ ใครไม่ดูไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็เอาจริงเราไม่ได้พูดมาเรื่องอุลตร้าแมนอะไรหรอก เราแค่มาจะมาสุ่มกาชาครับผมสุ่มกาชาแค่นั้นเองจบแล้วแค่นั้นอืมแค่นั้นแหละ ครับ ก็ คือเดี๋ยว ผมจะอธิบายกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ ก็ ผมจะบอก ให้ว่า ในเกมนี้มันจะมีสุ่มกาชาอยู่เป็นสุ่มกาชาตัวละครนะครับซึ่งผมเนี่ยเก็บสะสมมาเยอะมากดู นี่เป็นกาชาปกตินะครับยี่สิบแปดอันกาชาแบบขั้นสุดยอด ก็เป็นมียี่สิบเจ็ดอันนะครับ นี่ซึ่งสุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะสุ่มได้เป็นตัวละครนะครับซึ่งดูตัวละครผมได้มาหลายตัวแล้ว ครับนี่ แต่วันนี้ที่ผมหาคือตัวนี้ หาตัวนี้นะ ก็ตัวนี้นกสองหัว ก็ตัวนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวนี่ครับดูได้ว่าในกาชามีอะไรบ้าง อ่าเนี่ยอย่างเช่นนี้มีสามตัวที่ผมตามหาอยู่ซามูไรนี่ แล้วก็นกสองหัว แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้นะครับตัวที่แบบมีจะงอยนะครับ ก็ มันเป็นแบบ มันแบบของ M กันหมดเลยใช่ไหมมันเป็นแบบ แรง M นะครับงั้นดู drop rate ของ M กัน โอเคสิบซัมถ้าสิบ summon มีโอกาสได้มากกว่า Epic Character เดี๋ยวนะเรา เรา เรา M คืออะไร <laughs> M คือตัวไหน Superior หรือน่าจะ Epic นะเพราะว่า Epic น้อยสุด Rare น่าจะเป็น S มั้งครับ Rare น่าจะเป็น S เอ่มแล้วก็ ต่อมาก็น่าจะเป็น ไม่รู้ดิ น่า ไอ rare super charac rare character ฮะ งง เอาก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็เราจะมาสุ่มอันนี้ส่วนมีแบบ สุ่มกาชาแบบขั้นสุดยอดนะครับซึ่งไหนดูสิ นี่ ผมต้องการตัวนี้ตัวนี้ตัวนกเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูผมต้องการ เอิ่มทำไมมันไม่โชว์อ่ะนี่นกตัวนี้ นี่ผมต้องการตัวนี้ มันมีสุ่มกาชาเมื่อกี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ The Man of Dark ตัวนี้ผมไม่รู้จะเอาไง นี่คือวันนี้เรามี target อยู่ห้าตัวนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดสี่ เอ่มห้าสิบกว่า กาชาปองนะครับ ดูว่าเราจะได้อะไรไหม เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสุ่มสิบอันมันจะได้ chance มากขึ้นนะครับ ก็เอาเลยกัน มาเริ่มกันเลยครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก ไป Oh my god Oh my god ไม่ต้องสุ่มเยอะแล้วตัว โอเคนะครับ สุ่มแรกนะครับ ได้ ไทเรนนะครับ ระดับ A เอเลียนแมกมาระดับ B อ่าเมกาแกรนคิงระดับ M rank M เอ่อเรดโลตัสเฟมระดับ rank B ไทแลนด์อีกรอบ rank A แล้วก็มิเลอร์ไนท์สองตัว rank B แล้วก็ตัวที่เราตามหานะครับเมกาแพนดอนนะครับ rank M นะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่ง เมกาเมกา จับจับปลาเหรอจับจับปลาจับปะ จับปลาจับจับปลาจับปลานั่นมันเดี๋ยวไม่ใช่ละ จับจับปะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าตัวนี้มันล่องหนได้ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เก็บเพื่อแบบจะได้ครบทุกตัวนะครับเอ้ยอันแรกดีหรืออันแรกดีไหนดูสิ นี่เราได้ตัวนี้ ตัวนี้เฮ้ยเท่เท่เท่ กับตัว นี้ อ่า งอ แล้วก็ อ่า อ่าได้สองตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปปลดล็อกกัน นี่เราได้จิ๊กซอว์มานะครับแล้วก็กดแท็บ summon ได้เฮ้ยตัวนี้ เรียบร้อยได้แล้ว เมกาจะปะ แล้วก็เมกาแพนดอน งอ นกสองหัวนะครับ โอเคก็ได้ไปแล้วนะครับสองตัวจากห้าตัวนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วเรายังมีอีกสี่สิบกว่าอันนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดู skill ทีหลังกันนะครับ เอ่อโอเค ดูสิเดี๋ยว เรายังเหลือ ตัวนี้ในกาชาปองธรรมดาสมุไรสมุไรสั่งแล้วก็อันกาชาปองขั้นสุดยอดยังไม่ได้กด ครับต้องการตัวนี้ กับตัวนี้ Of Dark โอเค มาสุ่มสิบรอบ สุ่มสุ่มสิบครั้งอีกรอบไป ขอร้อง โอเคครับ ไม่ <laughs> ได้นะครับ <laughs> โอเค ไม่ต้องอธิบายแล้วว่าตัวอะไรบ้าง แล้วก็ได้เมกาแพนดอนอีกรอบนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำไม ก็ตอนนี้ อของกาชาปองเราธรรมดาก็ เหลืออยู่ แปดอันนะครับ ส่วนสุดยอดยังไม่ได้เปิดสักอันนะครับ งั้นเราเปิดแปดอันนี้จบเลย เดี๋ยวนะ ถ้า ถ้าซื้ออะ ถ้าซื้อ อ๋อ โทษโทษโทษกด <laughs> บาย ถ้าผมจะบายแบบ หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้เราใช้ไปอันหนึ่งใช่ไหมก็สี่ร้อยแปดสิบเพชร ไป เรียบร้อย ได้มาสิบอันแล้วครับ รอบนี้เราต้องขอนะ ไม่งั้นเราจะเกลือมากๆนะครับ ผมจะนับว่าถ้าเกิดว่าวันวันนี้เราไม่ได้ทั้งหมดเราจะเกลือแล้วกันนะครับ <laughs> เราจะถือว่าเกลือแล้วกันนะครับ ก็ โอเค พระเจ้าแห่งความ หวาน ตรงข้ามแบบเค็ม <laughs> ใช่เหรอวะ ตรงข้ามแบบเค็มหวาน พระเจ้าแห่งน้ำตาล อย่าให้เกลือมาสู่ กาชาปองเราเลย อ่า นั่นคือคำขอของเรานะ ไปสิบอัน มา อืม เล็งเอ็มตัวหนึ่งกาเลทอน เยี่ยมไปเลยนะครับ เออ สุดยอดไปเลยครับ อ่าครับ อ่า สุดยอดคือผมประชดนะครับ <laughs> ก็นะครับ โอเค เหลือ Super Galaxy Summon นะครับ แต่มันก็ยังมีสิทธิ์นะ เพราะว่า ไอ้ทุกตัวที่อยู่ในเนี้ย มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ โอเค มียังมีสิทธิ์อยู่ครับ โอเค รอบนี้ขอพรเหมือนกัน พระเจ้าแห่งน้ำตาลนะครับ อย่าให้พระเจ้าแห่งเกลือเข้ามาเลยนะครับ พระเจ้าแห่งเกลือไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ นะครับเนี่ย <laughs> ก็นะครับ หลังจากที่เราภาวนาภาวนาแล้วครับ หวังว่าเราจะได้ตัว นกตัวนี้กับ เอ่อ Dark Orb นะครับ มา สิบส่งสิบอัน ไป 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 ไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรดีเลยนะครับ <laughs> ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราดูมา มาดูกันว่าเราเหลือเท่าไหร่ เราเหลือเจ็ดอัน ต้องซื้ออีกสามอันเหรอ ไม่นะ ถ้ากับเรากดไป หนึ่ง โอ้โห สอง สาม เก้าร้อย โอ้ my god โอ้โห ปาไป โอ้โห ปาไปเก้าร้อยหกสิบ โอ้ ต้องทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ไป เรียบร้อย สาม โอเค ขอร้องแล้วนี่รอบสุดท้ายแล้วนะ การัน การันตีน การันตี <laughs> การันตีนตีน โอเค มาเราเผาต้องภาวนาทุกคน ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาครับแล้วก็อีกมือข้างหนึ่งขึ้นมาครับ พนมมือด้วยกันนะครับแล้วก็ อาปัจชเยอาปติเท เกลือ จะหายไปนะครับ โอเคครับ ดูว่า จะเค็มหรือไม่เค็มนะครับ สาม สองหนึ่งไป ขอร้อง yes ซามูไรโอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราไปกด unlock ก่อน เฮ้ย summon โอ้โห เวนเจฟูโอเกอร์เรนกิ ได้มาแล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะครับ โอเคกดเก็บเพชรเพิ่ม ก็เราก็เสียตังค์ไปเยอะนะ <laughs> เสียเออเสียเพชรเสียเพชรไม่ได้เสียเงินจริงๆครับเสียเงินในเกม ก็ดูได้นะครับผมไม่ได้เติมเห็นไหม วี ไอ พี ศูนย์ นี่ไม่ได้เติมสักบาทเลย ก็นะครับ ก็ ผมก็รู้สึกภูมิใจนะได้ตัวนี้มาละนี่เดี๋ยวเราเข้าอันนี้เข้าอันนี้ index ก็ ตัวนี้ งอ โอ้ โหเท่ว่ะเท่ว่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเดี๋ยวนะ ก็ตอนนี้เราก็ไอ้นี่ไปเยอะแล้วนะครับอันล็อกไปเยอะแล้ว ก็ เหลือตัวนี้ครับตัวนี้ต้องเติมนะครับเราถึงจะได้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่หรอก ส่วนตัวนี้เราก็ต้องเติมเหมือนกันครับถึงจะได้ครับ ตัวนี้นะครับตัวที่เราหาไม่ได้นะครับวันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับไว้ทีหลังนะครับไว้ข้างหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้จะเก็บได้มากกว่าสิบอันหรือเปล่าเพราะว่ามันเก็บยากมากเลยครับ โอเค ก็ไซส์ ยังไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้ผมจะเอาจากไหน Station โอ้ต้องเสียตังค์อีกแล้วตัวนี้ก็ต้องคงต้องเสียตังค์เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย อ๋อนี่ได้จากอันนี้นะครับต้อง ต้องแบบ ฟิวชั่นนะครับว่าไงดีผสมพันธุ์ ประมาณนั้นนะครับอ่าวันนี้เราได้มาสามตัวก็ถือว่า ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับแต่ก็ยังถือว่าดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill กันเออทดสอบ skill ทดสอบ skill เดี๋ยว อยู่ไหนละ มาหาก่อน หาก่อนนี่ไง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเกมนี้เป็นเกมอุลตร้าแมนชื่อว่า Ultraman Legend of Heroes นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับเป็นเด็กขนาดนี้เขาไม่จ่ายหรอกครับช่องก็ไม่ได้ดัง ก็ นะครับ <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมอุลตร้าแมนนะครับ ใครรู้จักอุลตร้าแมนหรือใครชอบอุลตร้าแมนก็มาเล่นได้นะครับ เกมนี้ จะสามารถได้โหลดได้ทั้ง Android ทั้ง Apple นะครับ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะลิงก์อยู่ใต้ description แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พูดไปกี่รอบแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวจะลิงก์เกมนี้ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ